โอ้ โห นี่เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gx Too นะครับผม ครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มานอนป่าแล้วก็สร้างที่พักกันนะครับผม ครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะสร้างที่พักตรงไหนเนี่ย ผมก็ได้ดูที่ไว้แล้วนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับ ทุกคนเห็นไอ้ต้นไทรต้นนั้นหรือเปล่าครับ ที่มันเกาะอยู่ตรงหน้าผาครับ เกาะอยู่ตรงหินฝั่งนู้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผม จะขึ้นไปสร้างที่พักข้างบนนั้นนะครับผมครับ โอเค ก็ตอนนี้ก็ บ่าย 3แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องรีบสร้างให้เสร็จ ให้ทันก่อนมืดนะครับผมครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เราไปตัดไม้ไผ่กันก่อนเลยครับ นี่นะครับทุกคนครับ น้ำในกระบอกไม้ไผ่นะครับผม โอ้โห เยอะมากเลยครับ นี่ โอเค เดี๋ยวจะผ่าให้พี่เพื่อนๆดูกันนะครับผม โอ้ โห นี่เลยครับทุกคนครับ นี่เป็นน้ำในกระบอกไม้ไผ่นะครับผม โอ้ เต็มกระบอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมรสชาติน้ำในกระบอกไม้ไผ่ให้ทุกคนดูนะครับ รสชาติมัน จืดๆนะครับผม แล้วก็มีกลิ่นหอมของไม้ไผ่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อร่อยดีนะครับ จืดๆได้กลิ่นของไม้ไผ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตัดไม้ไผ่กันต่อดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ ขึ้นมายังต้นไทรแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องรีบประกอบโครงก่อนนะครับผม เพราะว่ารู้สึกว่า มัน เดินลำบากมากครับ ตอนนี้นะครับห้างบนหน้าผาของผมก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ ก็ลักษณะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผม ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมได้เอาเปลมาผูกไว้นะครับผม ครับ ก็ถ้าเรา นอนกับเปลเนี่ยมันจะนอนสบายกว่านอนราบไปกับ ไม้ไผ่ เยอะเลยนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับผมก็คืนนี้ผมก็จะนอนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ก็ถือว่านอนสบายอยู่นะครับ ทุกคนครับ ก็ดีกว่านอนราบไปกับไม้ไผ่นะครับผม เพราะว่าไม้ไผ่เนี่ย มันแข็งนะครับ เรานอนแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรา ปวดเนื้อปวดตัวนะครับผมครับ ก็ เสร็จสักทีครับทุกคนครับ ก็นึกว่าจะทำยากนะครับห้างอันนี้เนี่ยก็ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับมันจะยาก ไอตอนที่เราเดินขึ้นมาเนี่ยอะไรครับ เนี่ยครับมันต้องเดินไต่หินอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องระวังตกน้ำเนี่ยครับ <laughs> ครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็นเศษต้นไม้เศษกิ่งไม้เยอะแยะเลยนะครับเศษไม้ไผ่อะไรพวกนี้นะครับผม ครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยผมจะลงไปเก็บกวาด บริเวณแม่น้ำให้หมดเลยนะครับพวกกิ่งไม้ไผ่ กิ่งต้นไทรอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ให้มันเป็น ขยะต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผม ครับ เดี๋ยวก่อนลงน้ำเนี่ยผมจะก่อไฟไว้สักกองหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมาจากน้ำเนี่ยผมจะได้ไม่หนาวนะครับ โอ้ น้ำก็ลึกเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคนครับ ผมจะต้องเก็บทิ้งนะครับผมเพราะว่า ถ้าผมไม่เก็บทิ้งเนี่ยเดี๋ยวมันจะเน่านะครับผม มันจะเน่าในน้ำได้นะครับ เดี๋ยวพวกปลาเล็กน้อยน้อยใหญ่จะแย่เอานะครับ โอ้โห น้ำลึกมากครับ โอ้หอมมากครับทุกคนครับ โอเคผมจะใส่ปลาเข้าไปเลยนะครับ โอ้ทุกคนครับ อืม ตอนนี้นะครับกับข้าวของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม โอ้แมลงวันเยอะมากครับ นี่เป็นปลานะครับผม2ชิ้นนะครับ ที่ผมนำมาจากบ้านนะครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับผมครับ กับข้าวก็มีแค่นี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับผมว่า รสชาติเนี่ยใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห นี่ครับทุกคนครับ โอ้ร้อนครับ อร่อยครับผม แมลงวันเยอะมากครับ อร่อยมากครับ ก็ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับผม ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ห้างผมก็อยู่ด้านโน้นครับ มันก็ค่อนข้างที่จะสูงจากน้ำมากๆนะครับ ทุกคนครับ ก็ ถ้าตกก็ตกลงน้ำนะครับผม ก็คงไม่เจ็บนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ บนห้างของผมแล้วนะครับ ทุกคนครับ ครับ บรรยากาศรอบๆก็เริ่มที่จะมืดแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย6 โมงแล้วนะครับ6 โมงเย็นแล้วนะครับผม ครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือน มีคนเรียกกันด้วยนะครับ ทุกคนครับ เหมือนเป็น เสียงของคนนะครับผม เหมือนเขาเรียกกันไปมาอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ข้างบนเขานู้นนะครับ ครับ ผมก็ เงียบๆไว้นะครับผมครับ เพราะว่าเรามา อยู่คนเดียวกลางป่าเลยนะครับผม ครับ ก็ น้ำตกแห่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ทุกคนครับ ครับ แต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะน่ากลัวนะครับผม ครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเข้านอนแล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับผม ครับ ก็เช้านี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ มีเสียงนกร้องเต็มไปหมดเลยนะครับผม ครับ ก็ เมื่อคืนก็หนาวๆแล้วก็น่ากลัวน่ากลัวอยู่นะครับ นี่นะครับ ตกดึกๆมาเนี่ยมัน เสียงมันไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ มันเงียบเงียบสนิทเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม ครับ แต่ว่าการที่เรานอนบนห้างเนี่ย สิ่งที่เราต้องเตรียมไว้เลยก็คือ กระบอกไม้ไผ่นะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับผม เผื่อเราจะปัสสาวะอะไรอย่างนี้นะครับผม เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันขึ้นลงห้างนี่มันขึ้นลงลำบากนะครับ มันก็ต้องมีกระบอกไม้ไผ่ เก็บไว้เอาไว้ปัสสาวะนะครับผม ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ถ้า ใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ